สวัสดีค่ะพี่น้องเสียงวิหคทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงหมอลำเสียงวิหคอีกเช่นเคยค่ะ จะบอกว่าในช่วงนี้ในตอนนี้นะคะ บ่มีอีหยังปังไปส่ำเสียงวิหคอีกแล้ว กระแสก็คือมาแฮงอีหลี และล่าสุดนะคะ ที่เป็นกระแสในมื้อวานที่ผ่านมา ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแฮงพี่น้อง ก็คือทางหัวหน้าวงนะคะ บอสนกพงศกรนะคะพี่น้อง บอสนกพงศกรโพสต์ทางเฟซบุ๊กเนาะ เฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะพี่น้อง โพสต์เปิดรับสมัคร บอกว่าด่วนครับ รับสมัครนางเอกดาวรุ่งเสริมทัพเสียงวิหค ผู้หญิงสองตำแหน่ง พร้อมทำงาน เสียงดี หน้าตาบุคลิกลงตัว สุขภาพดี ไม่ป่วยบ่อย ไม่เรื่องมาก อยู่กับส่วนรวมได้ มีโชว์ให้ ค่าตัวให้ตามความเหมาะสม คุยกันก่อนได้ สนใจทักแชทส่วนตัวหัวหน้านก ค่ะพี่น้อง หลังจากที่โพสต์นี้ออกไปนะคะ โพสต์แค่ 16 17 ชั่วโมงที่ผ่านมานั่นก็คือมื้อวานนั่นเองพี่น้อง แล้วก็มีกระแสตอบรับดีมาก คนก็คืออยากเข้าไปอยู่ในเสียงวิหคแซวสะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอย่างที่หลายๆ คนพอสิฮู้กันอยู่ว่าปีนี้ปีที่ 4 ของหมอลำเสียงวิหคนะคะ เป็นปีที่บอกเลยว่าเป็นปีที่ปังและก็จึ้งมากๆ หลังจากที่โพสต์นี้ออกไปแล้วก็มีหลายๆ คนนะคะ มาแซวเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าสิเป็นพี่ใหม่พัชรี เพิ่นบอกว่า สมัครค่ะ อึดถึกทน ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ สู้แดดสู้ฝนได้ดีค่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ บัดนี้บอสนกก็ไปตอบว่า สู้ลาบ่ไหวคนนี้ว่าซั่น สู้เหล้าบ่ไหวคนนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็คือ สู้เหล้าไม่ไหวก็เป็นการหยอกล้อกันเนาะ ไม่ว่าสิเป็นพี่บิว พี่บิวจิตร ก็บอกว่าว่างจ้ะพ่อ อันนี้ก็บอกว่าสู้ค่าเหล้าไม่ไหวเหมือนกัน เพิ่นก็หยอกกันเนาะ ว่าสิเป็นพี่บาส ปัทมานันท์ บอกว่าว้าว น่าสนใจ แต่ก็มีศิลปินหลายท่านนะคะ มาแสดงความคิดเห็น บอกว่าเสียงวิหคปีนี้น่าสนใจ เข้าไปร่วมงานมากๆ แต่บัดเนี้ยพี่น้อง โพสต์แค่ชั่วโมงเดียว ปิดรับสมัคร ว่าซั่น เอ้า โพสต์แค่ชั่วโมงเดียว ชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมงเอง โพสต์ไปเนี่ย ปิดรับสมัคร ปิดการรับสมัครนางเอกดาวรุ่งได้แล้ว บอกเลยแต่ละคนทั้งสวยทั้งดี เจอกันวันที่ 2 เปิดวงรถแห่เสียงวิหคที่บ้านคอนสาย อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี รถแห่ รถแห่นะคะ สิมีการเปิดวงรถแห่ในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ อีกมื้อใดเนาะ มื้อนี้วันที่ 30 บ่พี่น้อง วันนี้วันที่ 30 31 อีก 2-3 มื้อพี่น้องรอเลยสำหรับนางเอกดาวรุ่งดวงใหม่สองดวงของหมอลำเสียงวิหค ต้องบอกเลยว่าน่าจะจึ้งมากๆ มีการอัพสตอรี่ต่อนะคะ บอสนกบอกว่า นางเอกใหม่ดาวรุ่งประดับเสียงวิหคอีกสองคน บอกเลย ทุกคนจะร้องว้าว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 ว่าซั่น นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่สตอรี่นี้ออกไปนะคะ ก็เฮ็ดให้คนอยากฮู้มากๆ เลยว่าเป็นใคร นางเอกใหม่ที่จะมาประดับมาเสริมทัพเสียงวิหคสองท่านนี้คือใคร สิจึ้ง สิปัง สิแบบ เขาเอิ้นว่า สิมีดีกรีเลิศส่ำคือบอสนกอะเว้าไว้บ่ หลายๆ คนก็อยากฮู้นะคะว่าเป็นใครกันแน่ นางเอกสองดวงประดับเสียงวิหค มาเสริมทัพเสียงวิหค บอกเลยว่าทุกคนจะร้องว้าวว่าซั่น พี่น้อง ร้องว้าวขนาดนี้ ถ้าเปิดตัวออกมาแสดงว่าต้องเป็นคนที่เราต้องคุ้นหน้าคุ้นตาหรือเปล่า อันนี้สาวน้อยเดานะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีกระแส มีชื่อเสียง หรือว่าหน้าตาน้ำเสียงดีบ่ ในคำว่าว้าวของเพิ่นนี่ กะถ้าเบิ่งในอีก 2-3 มื้อที่จะฮอดนี้ วันที่ 2 พฤศจิกายน เป็นการเปิดโตนะคะ เปิดโตนางเอกใหม่สองดวงนะคะ ที่มาประดับเสียงวิหค แล้วก็เปิดวงรถแห่ แล้วก็สิมีการน้องอาอายขึ้นรถแห่ครั้งแรกอย่างเต็มตัวให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะพี่น้อง ต้องบอกเลยว่าเสียงวิหคปีนี้เนาะ บ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์ นักร้อง นักดนตรีก็อยากเข้ามาเสริมทัพเยอะแยะมากมาย เพราะว่ากระแสเพิ่นมันดีอีหลี แล้วก็เห็นบอกว่ารับสมัครแดนเซอร์หรือเปล่า มีคนมาเมนต์เพิ่นก็บอกว่าติดต่อมาได้เลย เพิ่งออกไปสองคนนะคะ เข้ามาก็จะรับเลย พิจารณาเป็นรายๆ บุคคลไปเนาะ อันนี้ก็บอกถึงความปังของเสียงวิหคในปีนี้ค่ะพี่น้อง มาเว้าแล้วก็ยินดีนำบอสนกพงศกรและก็บอสนุอีหลีค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ กระแสมันมาดีเกินคาด เกินที่จะแบบ ติดปีกบินเลย เสียงวิหค สมชื่อเสียงวิหคอีหลีค่ะ ติดปีกเลยในปีนี้ บัดนี้สิมาบอกถึงโมเมนต์ความน่ารักของน้องอาอายบ้าง ที่ว่าขึ้นรถแห่ซ้อมครั้งแรกนะคะ เพื่อที่จะเปิดวงในวันที่ 2 นี้ เอฟซีหลายๆ คนก็จับตามองนะคะ ว่าอาอายสิขึ้นรถแห่ตลอดบ่หรือจั่งใด อันนี้ก็เคยเว้าไปแล้วครั้งหนึ่งว่าสำหรับเรื่องรถแห่ บอสนกพงศกรได้ออกมาอธิบายบอกว่าสำหรับน้องอาอายนะคะ มื้อเปิดวงก็คือขึ้นแท้ๆ 100% แต่สำหรับมื้อที่ว่าออกงานต่างๆ ก็แล้วแต่เจ้าภาพว่าสิเซ็นเอาน้องอาอาย เซ็นเอาบอสนกบ่ เพราะว่าแต่ละราคาแต่ละเรทบ่คือกันค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้องถามเบิ่งว่าอยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าภาพว่าสิจ้างผู้ใดแหน่ ซั่นจั่งซี้ แต่ที่แน่ๆ รถแห่นะคะ ราคาบ่แรง เพิ่นบอกว่าราคาบ่แรง แล้วก็ความปังอลังการในความไฮเทคของรถแห่ สามารถปรับเป็นเวทงเวทีได้ ลำโพงสองข้างอลังการมากๆ ก็ต้องถาเบิ่งนะคะว่าความจึ้งของรถแห่นกพงศกรเสียงวิหคสิเป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะก็มาเว้าถึงนี่นะคะ ความปังอลังการของวงหมอลำเสียงวิหค และกะการเปิดรับสมัครดาวรุ่งดวงใหม่ กะถ้าลุ้นกันนะคะว่าสองคนนี้นะคะ นางเอกสองดวงดวงใหม่นี่ เป็นผู้ใดและสมการรอคอยที่เฮาสิรอบ่ เอามาเสริมทัพเสียงวิหค มาดูได้เลยวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ที่จะถึง สำหรับมื้อนี้กะฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้อง ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำค่ะ สำหรับคลิปนี้บอกคำว่าสวัสดีค่ะ